สวัสดีครับ คลิปนี้ก็แอดขออนุญาตเข้าสู่ฟุตบอลรอบ 8 ทีมสุดท้ายของ AFC U23 Asian Cup QATAR 2024 นะครับ ชิงแชมป์เอเชีย QATAR 2024 นะครับ ตอนนี้ได้รอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วหลังจาก คัดเลือกมา 16 ทีมนะครับ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ มีกาตาร์ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย อุซเบย์ ซาอุดิอาระเบีย อิรัก และเวียดนามนะครับ โดยจะมีตารางคิกออฟประกบคู่ดังต่อไปนี้นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ วันพฤหัสนะครับ วันพรุ่งนี้เวลา 3 ทุ่มตรง กาตาร์จะพบกับญี่ปุ่นนะครับ เจ้าภาพพบกับญี่ปุ่นนะครับ สูสีครับ แต่ตามชื่อตามชั้นเราก็ให้ญี่ปุ่นนะเนาะ แต่ว่ากาตาร์นี่จะมีแรงเชียร์แล้วก็ สิ่งแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าสนามที่คุ้นเคยแรงเชียร์แรงหนุน กาตาร์เป็นต่อครับ กาตาร์เป็นต่อ แอดให้ยาว่าอย่างนั้น ออกมาวันศุกร์นะครับ เที่ยงคืนนะก็วันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าเที่ยงคืนมันขึ้นต่อวันศุกร์นะครับ เกาหลีใต้พบกับอินโดนีเซีย คู่นี้ก็ ประมาทไม่ได้นะครับ อินโดนีเซียนี่คว่ำออสเตรเลียกับจอร์แดนมาเรียบร้อยแล้ว จอร์แดนเนี่ยจะเป็นชุด คล้ายๆกับ 80% นะเป็นชุดใหญ่ที่ได้รองแชมป์ AFC ทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับของเอเชียนะครับเอเชียนคัพนะฮะ คว่ำมาแล้วนะครับ อินโดนีเซียคว่ำมาแล้วนะครับ แล้วก็คว่ำออสเตรเลียมาแล้ว จะคว่ำเกาหลีใต้อีกก็ไม่เห็นจะแปลกครับ แอดเชียร์อินโดนีเซีย 100% เลยครับ เกาหลีใต้อะตกรอบไปบ้างก็ดีครับ อย่าเข้าหลายทัวร์นาเมนต์เลยไม่มัน เดี๋ยวมาผูกขาดอะไรมากอะไรประมาณนี้ แอดเชียร์อินโดนีเซียครับผม อาเซียนด้วยกันนะครับ วันศุกร์นะครับ ขึ้นต่อวันศุกร์นะครับ เวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับ ต่อไปนะครับ วันศุกร์อีกนะครับ วันพรุ่งนี้เวลา 3 ทุ่มนะครับ ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ดิอีก 2 วันเนี่ยขณะนี้แอดทำคลิปวันที่ 24 ตรงกับเวลาเที่ยงตรงอ่ะเที่ยง 35 นาทีเนี่ยแอดทำคลิปนี้อยู่ เดี๋ยวก็โหลดขึ้นไปเลย อุซเบย์นะครับ วันศุกร์ที่ 26 เวลา 3 ทุ่มตรง อุซเบย์เนี่ยพบกับของแข็งครับซาอุดิอาระเบียนะครับ ซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีอยู่ 8 คนนะครับที่มาจากชุดใหญ่นะครับ อุซเบย์เนี่ย ก็มีตัวจี๊ดไอตัวอะไรอายุ 21 ปีนะ 18 ปีหรือ 21 ปีนะที่ยิงทีมไทยได้อะที่ส่งไทยตกรอบในบอลเอเชียนคัพนะมาด้วยนะครับซาดิซาเยฟอะไรสักอย่างนะเอาขออภัยนะครับ แอดเดาๆชื่อไป ก็นั่นแหละมาด้วยครับ ก็ดึงมาทัวร์นาเมนต์พิเศษเลย ดึงมาวาระพิเศษเลยเพื่อให้มาลงฟาดแข่งกับซาอุดิอาระเบีย ซึ่งตรงกับวันที่ 26 นะครับ เวลา 3 ทุ่มตรง ติดตามรับชมกันได้นะครับ อิรักนะครับ คู่สุดท้ายนะครับก็วันที่วันศุกร์นะขึ้นต่อเที่ยงคืนนะครับ อิรักนะครับที่แพ้ทีมชาติไทยเรามา 2-0 แล้วก็ทีมไทยเราไม่ได้ไปต่อหรอก เพราะว่าเจอกฎ ไปแพ้ทาจีก็เลยกอดคอก็ตกรอบไป ส่งให้อิรักกับ ซาอุเข้ารอบมาในกลุ่ม 4 จะมาพบกับเวียดนามนะครับ ก็ดูตามทรงตามชั้นนะฮะอิรักเนี่ยเขามีตัวยุโรป ว่าอย่างนั้นนะมาทั้งหมดเลย ที่ค้าแข่งอยู่ในยุโรปหรือว่าอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับอิรัก เป็นต่อเวียดนามแน่นอนครับผมก็เวียดนามขอให้ได้ชนะนะครับก็แอดส่วนตัวแอดก็เชียร์เวียดนามอยู่ ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับเวลาเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่ง นะครับ สรุปแล้วจะได้ทีมไหนเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายไปฟันธงกันเอาเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับ ก็ขออนุญาตนะครับผมติดตามรับชมรับเชียร์กันสุดๆเลยนะครับผม รักษาสุขภาพนะครับเพราะว่า แอดไม่อยากจะเปิดหน้าเฟซเลยมีแต่คนเป็น heat stroke นะครับโอ้โห มีแต่คนดังๆนะครับคนดังในระดับประเทศก็มีนะครับวูบนะครับวูบนะคือ heat stroke นะครับเดินออกมาข้างนอกเนี่ยก็ วูบในห้องน้ำล้มอะไรประมาณนี้ก็เสียชีวิตเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งต้องรักษาสุขภาพกัน อย่างเต็มที่แล้วแอดก็ใช่ว่าจะแข็งแรงนะแอดก็เนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยแอดไม่ลงไปเลยมันแดดจ้าจัดอะไรประมาณนี้ขับรถตากแดดก็ไม่เอา อายุเยอะเลยเนาะก็มันเป็นไปตามสภาพตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติหลีกหนีไม่พ้นอะไรประมาณนี้ครับผมอ่ะพูดมาเยอะแล้วสวัสดีครับ